เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาอยู่ผมในเกม Roblox กับ Map Untitled Boxing นะครับวันนี้ผมก็จะมา อัปเดตนะครับเจ้า ระบบใหม่นะครับที่เกมเพิ่มเข้ามาครับก็คือระบบ นี่นะครับท่าเต้นหรือว่า Emote นั่นเอง ไม่รู้เรียกว่าอะไรไม่รู้เรียกถูกเปล่าแต่ค่อนข้างมั่ว <laughs> ก็เกมได้อัปเดตเข้ามานะครับ ก็เป็นระบบท่าเต้นอย่างนี้นี่เองนี่ ประมาณนี้ครับก็จะเป็นระบบท่าทางต่างๆนะครับ นี่ประมาณนี้ที่ผมมีนะผมก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่ ก็ไอเจ้าตัวระบบเนี่ยมันสามารถใช้บนเวทีได้นะครับเวลาเราแบบเวลาคู่ต่อสู้ล้มหรือว่าเริ่มเกมอย่างเงี้ย จบเกมเราก็สามารถใช้ได้นะครับตลอดเลยนะสามารถกดได้ตลอดนะครับแล้วก็ในส่วนของวิธีการรับท่าเต้นนะครับก็ ถ้าคนที่เข้ามาก็จะให้สุ่มฟรีหนึ่งครั้งนะครับคนที่ยังไม่ได้สุ่มนะครับ เขาจะให้สุ่มฟรีหนึ่งครั้งเลยนะครับ โอเคแล้วก็วิธีได้นะครับผมเข้าผิดแป๊บนึง หลังจบเกมเนี่ยมันก็จะมีสุ่มให้เหมือนสล็อตนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะโอกาสออกประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ครับประมาณนี้นะ เวลาเราเล่นแบบต่อยจบครั้งหนึ่งนะครับเขาก็จะสุ่มมาให้เรานะประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ท่านผู้ชมดูนะครับ หนึ่งอันนะ ผมมีแค่นี้แหละเพราะว่ามันออกค่อนข้างยาก ได้อะไรเฮ้ย ได้อะไรเนี่ย เดี๋ยวมาลองใส่อ่ะเดี๋ยวผมจะมาเอาเอา <laughs> ทำไมมันเป็นเส้นโอเคผมจะมาสอนวิธีใส่นะครับ ก็ วิธีใส่นะครับให้เรากดค้างที่เจ้าตัวท่านะครับแล้วก็เลือกชื่อครับของท่าที่เราใส่นี่เป็นประมาณนี้เลย <laughs> นี่ครับท่าระดับม่วง ถ้าจะเป็นประมาณนี้นะครับ วิธียกเลิกผมไม่รู้ว่ายกเลิกไงผมต่อยเอาแล้วทำไมเป็นเส้นๆขึ้นที่หน้าเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคครับผมท่านผู้ชมสำหรับ ต่อไปนะเป็นการ แจกโค้ดนะครับ ก็เป็นโค้ดนะ สองร้อยมิลนะครับนี่สองร้อยมิลโอเคแล้วก็ต่อไป e e mode โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วก็คอมเมนต์อีกทีหนึ่งครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลอง อชกดูนะครับ ว่าเจ้าตัวท่าเต้นนี้มันจะเป็นยังไงเวลาอยู่บนเวทีนะครับ เดี๋ยวผมเลือกสไตล์ก่อนนะอ่า อะไรดีช่วงนี้ผมเล่น hand roll นะครับชอบเล่นมากเลย มีใครชกบ้างเนี่ย โอเคนี่ครับเราสามารถกดใช้ได้อย่างนี้เลยนะครับเอาเอาไปไหนอ่ะ อืมเคารพ เคารพ <laughs> เคารพ สามารถใช้ได้เลยนะประมาณนี้นะ <laughs> ไอ้ยังปันอ่ะ อืม ผมว่ามาผมชอบเล่นมากเลยอุ้ยมาอะไรวะน่ะ อ๋อบูลเลต ไฮโลผมว่ามันมันค่อนข้างเก่งนะแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ในแรงหรอก แต่ว่าชอบเล่นในห้องแบบธรรมดาอย่างเงี้ย ก็มีฝึกบ้าง แบบ ฝึกกับแบบอุ๊ยเวลาเจอคนตึงๆอะไรอย่างเงี้ย เจอพวกแบบ rank Diamond หรือว่า rank แดงเงี้ยผมชอบเอามาเล่นครับหรือว่าคนที่ใช้แบบ Hitman อย่างเงี้ย เออแล้วก็เร็วๆนี้จะมีคลิปลงด้วยนะครับคลิปที่ผมปะทะกับคนในตี้นะเป็นแบบแบบตึงๆเลยอ่ะ ใช่ ก็มีสองคลิปนะครับที่อ่าเป็นใช้ Hitman นะเราติดตามด้วย อืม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 รู้สึกว่า patch ปัจจุบันนี่แบบพวกหมัดเคาน์เตอร์นี่จะเก่งขึ้นมา เยอะเลยหรือเปล่า หมัดที่แบบเป็นสไตล์เคาน์เตอร์นะผมเห็นคนเขาเล่นกันเยอะ อืมเคารพ อืมเคารพไหมเคารพต่อยเลย <laughs> เคารพเหรอต่อยเลย อืมยืนทำไมเอาลี เออทุกคนแล้วก็ในส่วนของ อ่า ไอเนี่ยมันยังไม่ได้เพิ่มเข้ามานะที่มันบอกว่าจะเพิ่มไอกล่องสุ่มอะไรคริสต์มาสเข้ามาใช่ไหม มันก็ยังไม่ได้เพิ่มเข้ามาแต่ส่วนตัวผมรอสไตล์ใหม่อยู่นะ ที่เป็นสไตล์ Legendary ที่มันบอกว่าจะมาที่เป็นของอิตากากิอ่ะ ใช่ ผมว่ามันน่าจะดีนะมันเป็นสไตล์แบบ เหมือนจะเป็นแบบแฮนโลปะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า ถ้าเป็นในเรื่องนี้ มันตั้งการประมาณนี้นะในเรื่องถ้าที่ผมเห็นนะ เป็นเป็นประมาณนี้แหละ ผมจะลองชกกับคนนี้ดู อีกสักคนหนึ่งแล้วกันเอาเคารพ เคารพเลย หันหลังให้คู่ต่อสู้เฮ้ยมีท่ากีตาร์ด้วยดูดิทุกคน โอ้โห เฮ้ยใจเย็นนายเรากำลัง <laughs> ผมก็อยากได้เหมือนกันนะท่ากีตาร์ แต่เห็นว่าเขาสุ่มแบบนี้เนี่ย สุ่มมันมันเป็นระดับ Legendary ใช่ปะ ระดับสีทองอ่ะ เอาหมด ผมก็ไม่รู้ว่าระดับสีทองมันมีอะไรบ้างนะ ผมก็อยากได้บ้างเนี่ยผมชอบเล่นอย่างเงี้ยแฮโร่เนี่ยเอามาเล่นแบบเนี้ย หมัดโค้ดนะ ความเร็วเราพอๆกันเลยอ่ะ อืม เออหมัดโค้ดนี่เขาทำให้ความเร็วมันพอๆกันกับแฮโร่แล้วใช่ไหม อืม โอ้ย อืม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  เบรก ไอ้ต่อยเรื่องหมัด โอ้เขาชอบใช้ skill เวลา ไอ้นี่นะ หมัดสุดท้ายอะ โอ้ อืมอืมโอ้ยหมด โอ้ มันเคาน์เตอร์ดีจังอืมอืมอืม ผมไม่ชอบเล่นเลยพวกเคาน์เตอร์อะอย่างเงี้ยแต่ว่าแฮนโลนี่เป็นหนึ่งในสไตล์เคาน์เตอร์ที่ผมก็ชอบนะฮอกอย่างเงี้ยโกดอย่างเงี้ยแบบเคาน์เตอร์ที่แบบเคาน์เตอร์ถึงจะแรงอ่ะ โอ้โหเอาก่อนเลย เอาหมดอืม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  อืม ผมเป็นคนที่หลบไม่เก่งด้วยแหละ โอ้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  เขาน่าจะใช้ skill ปะ ผมรอหลบเลย ตึงตึงโอเค ผมรอรีเลือดครับ ถามว่า what your style ฮัลโหลไงหนุ่ม อืมเราต่อยรีเลือดครับ หลบ อืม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  หลบไปเรื่อยๆครับหมัดโคตร ต่อยรีเลือดก่อนโอเคเลือดเลือดเต็มแล้ว เอาหมดคนนี้เขาชอบต่อยจนหมดนะ เขาใช้ skill ขัดอะ เวลาเนี่ย ผมก็ชอบหมัดปล่อยปล่อยหมัด เอ็ม สอง แล้วไง อืมอืมอืม ตัดเลือดเขาให้ได้มากที่สุดนะครับ โอ้ย อือหือหมดเหรออืมอืมผมเก็บอันตีไว้ใช้ตาสุดท้ายดีกว่า อืมอืม อืม มั่วเลยอืมอืม โอ้ เขาชอบอันติเอ้ยไม่ใช่อันติ อืม เขาชอบปล่อยขัดเรานะ ผมก็เล่นแบบต่อยมั่วๆซั่วๆไปเนี่ยผมกดได้เลย เนี่ย <laughs> อืมเคารพ อืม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  เออ เออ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 เคาน์เตอร์ คัดเลือดโอ้โหบอกเลยว่าคัดเลือดได้เยอะมากอืมอืม คัดเลือดแบบมหาศาลเลยครับ อ้าว อืม อืม เออผมมองไม่เห็นติดเสา เนี่ยมันสามารถกดใช้ได้ตลอดทั้งเกมเลยนะครับ ยกเว้นตอนที่เราล้มหรือว่าโดนอันตินะ แต่ว่าตอนที่เขาล้มเราสามารถใช้ได้นะ แบบเยอะๆอะไรเงี้ย อืม ยังไม่ตายนะผมยังไม่ใช้อันติ เออ หลบหมัด เอ็ม หนึ่งเลยขอหลบหมัด เอ็ม หนึ่งเลย โอ้ยหลบผิด ผมรอหลบอย่างเดียวละ โอ้ ฮึบ ฮึบ มันหลบยากมากเลยโกดอ่ะ มันไม่เห็นออร่าเลยอ่ะออร่าหมัด อืมต่อย โอ้ยมันหลบยากจัง ผมไม่ค่อยเก่งผมหลบไม่ค่อยเก่งนั่นแหละ อือ โอ้โหโดนยับเลยอ้าว โอ้ยอันตีไม่อันตีพลาดทุกคน โอ้โหดูงี้น่าจะเก็บอันตีไว้ แบบ perfect dodge ได้หลังอันตีอันตีไปแล้วอ่ะ โอ้โดนว่ะ พลาดทุกคน โอเค เอาไม่ตายนี่หว่า เอา ผมก็นึกว่าตาย ไม่เป็นไร ถือว่าให้แบบโชว์ความโง่ <laughs> ไอ้ผมเพิ่งตื่นเช้าๆมาแม่งยิ่งทำอะไรมั่วอยู่ด้วย ตอนนี้เป็นเวลาแบบเช้ามากเลยนะ เจ็ดโมงแปดโมงเนี่ย อ่ะ ไล่ต่อยเรามาดิ เดี๋ยวใช้ตีปิดงานให้ได้ เอาต่อยมา ต่อยมาเลย ต่อยเรามาเลย ผมจะหลบ M M หนึ่งให้ได้ เอาหลบยากว่ะ หลบแล้วบางทีมันไม่ติด perfect dodge ด้วยไง เนี่ยมันไม่ติด perfect dodge อ่ะ แล้วทำไมเขาติดเวลาเขาติดไอเนี่ยมันเขาแบบเขาหมดแรงไหมฮะ <laughs> เนี่ยเนี่ย perfect dodge หลังหลังอันติหมดเลย อืมอืมไม่ต้องไม่ต้องอันตรงอันติมันละ อืมอืมต่อยสดๆนี่แหละ อืม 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 กะอันติซะหน่อยไม่ได้อันติสักทีจบเลย มัวแต่เล่น <laughs> ผมก็ลืมกดให้ดูเมื่อกี้ มันกดได้นะ เนี่ยครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เปล่า เนี่ยมันจะมีอยู่ในเห็นไหมครับ เออ นี่ประมาณนี้ เวลาเราเล่นจบหนึ่งแมตช์นะ มันก็จะมี มันก็จะมีให้เราเลือกอยู่นะครับ ประมาณนี้ ไม่ไม่ใช่ให้เราเลือก มันก็จะสุ่มมาให้เราอยู่นะครับ ถ้าผมเล่นกากไงขออภัยด้วย ตอนนี้มันยังเช้า <laughs> ผมแบบผมมึนมากเลย แต่ว่าก็มาอัดคลิปให้ทุกคนดูนะครับ ก็ไม่ได้อัดคลิปมานานนะครับ ห่างหายไปนานสำหรับ การทำ YouTube นะครับ ช่วงนี้ก็จะกลับมาทำนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม